แฟนๆ ส่งคอมเมนต์เชิงบวกถึงลิซ่า blackpink ค่ะ มาม่าเบาๆ บน ไอ จี ค่ะ ในช่วง soundcheck coachella บึ้มสนั่นใหญ่แค่ไหนมาดูกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตเรื่องราวช่วงดึกกันสักนิดนึงค่ะ เห็นว่าช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ แฟนๆ คือเริ่มเข้าไปคอมเมนต์รูปน้องลิซ่าค่ะ เพื่อให้กำลังใจนะคะ ก็คือต่างไปเม้นเชิงบวกค่ะ โพสต์นี้ของน้องลิซ่ากันเป็นจำนวนมากค่ะ จนตอนนี้ยอดคอมเมนต์คือแสนกว่าคอมเมนต์กันไปแล้วค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่เยอะมากๆด้วยเช่นกัน คือเข้ามาคอมเมนต์เชิงลบนะคะ คำพูดไม่ดีนะคะ ด้วยอีโมจิ แล้วก็คำพูดไม่สุภาพมากๆค่ะ เรื่องนี้ก็มาม่านะคะ ปสดอะไรกันเบาๆค่ะ แต่ก็ไม่เบานะคะ เพราะคอมเมนต์เชิงลบเยอะมากๆค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ามีเหตุผลอะไรนะคะ มาคอมเมนต์เยอะขนาดนี้ แฟนๆต่างก็บอกว่าให้แฟนๆเข้าไปคอมเมนต์เชิงบวกกันมากๆค่ะ ให้กำลังใจน้องลิซ่าเยอะมากๆ เพราะช่วงนี้น้องก็ต้องซ้อมการแสดงคอนเสิร์ตโคเชลล่ากันอย่างหนักหน่วงค่ะ ว่าโดยเทศกาลดนตรีโคเชลล่านะคะ ในช่วงนี้ blackpink ก็จะขึ้นแสดงที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ในวันที่ สิบห้า และ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะขึ้นแสดงในฐานะวงดนตรีหลักค่ะ ก็ถือว่าเป็นศิลปินหญิงกลุ่มแรกที่แสดงใน Headliner นั่นเองละค่ะ หลังจากที่มีคลิปการเต้นของพนักงานโคเชลล่านะคะ ที่เต้นที่หลังเวทีนะคะ เต้นกันอย่างเมามัน ในขณะที่น้องลิซ่าค่ะได้วอร์มเพลง Tight Girl นะคะ ซึ่งพนักงานนะคะก็เต้นได้อย่างเมามันมากๆค่ะ และคลิปนี้นะคะเรามาดูมุมกว้างๆกันดูบ้างค่ะ ก็เป็นบรรยากาศสนามหญ้าทุ่งใหญ่นะคะลานกว้างมากๆ บนเวทีค่ะก็เปิดเพลง Kick It นะคะของ blackpink บรรยากาศรอบๆนะคะก็เต็มไปด้วยสีสันค่ะ สดชื่นแจ่มใสนะคะ แสงสีเสียงก็คือดูบึ้มสนั่นนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ คืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะ แฟนๆ ก็จะได้รับชมการแสดงเทศกาลดนตรีโคเชลล่าในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ